สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับใครสนใจในเรื่องของโครงการม33เรารักกัน ก็เลือกที่ playlist เรารักกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีลงทะเบียนม33เรารักกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ จะต้องทำ2ขั้นตอนหลักๆค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ และขั้นตอนที่2คือยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนะคะ กรณีที่ใครที่เคยเข้าร่วมโครงการอื่นๆมาก่อนหน้านี้ อย่างเช่นชิมช็อปใช้หรือว่าคนละครึ่ง แล้วมีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว หลังจากลงทะเบียนให้รอตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 15 มีนาคม ก็สามารถที่จะเข้าแอปเป๋าตังไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ส่วนกรณีที่ไม่มีแอปเป๋าตังมาก่อน ไม่เคยได้สิทธิ์ในโครงการใดๆของรัฐมาก่อนนะคะ ก็จะต้องรอตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 15 มีนาคมเรียบร้อยแล้ว จึงจะสามารถไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาเพื่อทำการยืนยันตัวตนให้สำเร็จเท่านั้นเองค่ะ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้นะคะต่อมาค่ะ เรามาดูกันว่าโครงการม33เรารักกัน เป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนวงเงินสิทธิ์ช่วยเหลือผู้ประกันตน ตามมาตรา 33 มาตรา 33 นะคะ คนละ 4,000 บาท ตลอดโครงการ โดยเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มทุกวันถึงวันที่ 7 มีนาคมนี้ค่ะ ระยะเวลาโครงการเริ่มจากวันนี้เป็นวันแรก ต่อเนื่องไปถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ รับเงินทุกสัปดาห์และสะสมสิทธิ์ใช้จ่ายถึงสิ้นสุดโครงการได้เลย ก็แปลว่าสะสมไว้ใช้จ่ายได้จนถึง 31 พฤษภาคมนั่นแหละค่ะ ต่อมาค่ะ คุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ จะต้องมีสัญชาติไทย เป็นผู้มีประกันตนมาตรา 33 หรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะ และต้องเป็นผู้ไม่มีบัญชีเงินฝาก ทุกบัญชีรวมเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 63 นะคะ ถ้าหากว่าเข้าเกณฑ์ตามนี้ก็แปลว่าสามารถลงทะเบียนได้ค่ะ สถานที่เข้าร่วมโครงการ สามารถเข้าร่วมโครงการที่ร้านค้าไหนได้บ้างนะคะ ที่ไหนได้บ้าง ร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC หรือว่าเครื่องรูดบัตร ร้านถุงเงินธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ แล้วก็ขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ต่อมาค่ะ เราอยู่ที่เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ สามารถกดลิงก์จากที่ฝ้ายแปะเอาไว้ใต้คลิปนี้ลงทะเบียนได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ไป search ใหม่ใน เว็บไซต์นะคะ ถ้าหากว่าจะเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้ว search คำว่า www.m33 เรารักกัน .com แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ หรือจะกดจากลิงก์ใต้คลิปที่ฝ้ายแปะเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บได้แล้วเรียบร้อยให้เรากดที่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่สีแดงนี่นะคะ ประชาชนลงทะเบียนใหม่ค่ะ ก็ กดเข้าไป แล้วเขาก็จะขึ้นหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมมาให้เราศึกษาก่อนค่ะ อ่านให้ละเอียดมีทั้งหมด 3 ข้อใหญ่ ๆ นะคะ อ่านให้ละเอียดทุกข้อนะ จากนั้น อ่านเองหน้านี้ฝ้ายไม่อ่านให้ฟังนะคะ ทั้งหมด 3 ข้อใหญ่ๆเลยมีข้อย่อยของแต่ละข้ออีกเยอะมากนะคะ ไปอ่านให้ครบถ้วน แล้วก็มาที่ท้ายสุดก็จะเป็นเรื่องการให้ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูก ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมรายละเอียด ข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น จากนั้นก็กดยืนยันในพื้นที่สีฟ้านี้ไปลงทะเบียนนะคะ ดูด้วยนะ หมายเหตุเขาบอกเอาไว้ว่า ผู้ลงทะเบียนรับทราบว่าหากผู้ลงทะเบียนไม่ตกลงและยอมรับตามข้อตกลง และเงื่อนไขข้างต้นจะไม่สามารถลงทะเบียนได้ แปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้เป็นไฟบังคับที่ต้องกดยืนยันนะคะ ต้องตกลงตรงนี้แล้วก็กดยืนยัน ก็จะไปต่อได้ มาลงทะเบียนต่อค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้าลงทะเบียนโครงการนะคะ เขาจะระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่า กรุณากรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อใช้ในการลงทะเบียน เห็นไหมคะ ค่อยๆนะ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะคะ หลายคนใจร้อนแล้วก็จะไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนึงนะ คำนำหน้าค่ะ ช่องนี้กดสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมาเลือกคำนำหน้าอะไร นาย นาง นางสาวก็ว่าไป ส่วนช่องนี้เป็นชื่อภาษาไทยใส่ชื่อเท่านั้นค่ะ ระบุเฉพาะชื่อเท่านั้นนะคะ ช่องต่อไปเป็นชื่อกลางไม่ต้องระบุค่ะ ชื่อกลางไม่ต้องระบุนะคะ จากนั้นเป็นช่องนามสกุล ใส่นามสกุลเท่านั้น ตามด้วยช่องเลขบัตรประชาชนค่ะ เลขหลังบัตรประชาชนตรงนี้กรอกให้ถูกต้องนะคะ เฉพาะ 2 ตัวแรกเท่านั้นที่เป็นอักษรภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นเป็นตัวเลขหมดเลยนะ บางคนที่ขึ้นต้นด้วย ME 0 แล้วไปใส่เป็น MEO ยังไงก็ไม่ผ่านนะคะ ระบบก็จะฟ้องว่า ข้อมูลไม่ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ จากนั้นให้กรอกวันเดือนปีเกิดค่ะ ถ้าหากว่ามีเฉพาะปีเกิดก็เลือกช่องนี้วงกลมนี้ติ๊กให้เป็นวงกลมนี้ ถ้ามีเฉพาะเดือนและปีเกิดก็ติ๊กวงกลมนี้ ส่วนถ้ามีครบถ้วนก็อันแรกอยู่แล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่ไปเลย ปีเกิดกดที่สามเหลี่ยมขึ้นมาเลือกค่ะ ปี เดือน วัน แล้วก็จังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันนะคะ กดสามเหลี่ยมขึ้นมาเลือกใส่ลงไปเลย ต่อมาก็จะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เพื่อการติดต่อและยืนยัน OTP จำกัดการลงทะเบียน 1 เบอร์ต่อ 1 คนเท่านั้น หากท่านมี G-Wallet โครงการชิมช็อปใช้ สามารถระบุเบอร์เดิมเพื่อความสะดวกในการยืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังนะคะ ก็ระบุเบอร์โทรศัพท์ลงไปได้เลย เบอร์เดียวกับชิมช็อปใช้หรือว่าจะเป็นเบอร์เดียวกับคนละครึ่งก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไป จากนั้นอีเมลจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ มีก็ใส่ไปไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ตรงนี้ค่ะเขาย้ำเอาไว้ให้ชัดเจนนะคะว่า หากท่านเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการม33เรารักกันค่ะ ยอมรับเงื่อนไขตรงนี้แล้วเรียบร้อยก็กดยืนยันไปนะคะ ลงทะเบียนค่ะ จากนั้นเขาก็จะมาหน้าที่จะให้เราใส่รหัส OTP ค่ะ รหัส OTP ส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราใส่ไว้เมื่อสักครู่นี้นะ มีเวลา 10 นาทีนะคะ เราก็ไปดูที่ถ้าใครไม่เด้งขึ้นหน้าจอก็ไปดูที่แอป ข้อความได้เลยค่ะ ไปดูในแอปข้อความอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ ส่งมาจาก WeLove นะคะ รหัส OTP กดเข้าไปดูนี่เลยคือรหัส OTP ค่ะ ก็นำรหัส OTP ตรงนี้มากรอกใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็กดยืนยัน OTP ไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงทะเบียนไม่กี่ขั้นตอนก็สำเร็จแล้วล่ะค่ะ โปรดตรวจสอบผลการสมัครวันที่ 15 มีนาคม 64 ผ่านเว็บไซต์ที่เราลงทะเบียนนี่แหละค่ะ ที่เว็บ ม33เรารักกัน .com นะคะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไปแล้วก็เข้ามา ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนเช็คผลก่อนว่า ผลการลงทะเบียนเป็นยังไงบ้าง ถ้าผ่านแล้วใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็สามารถใช้ต่อได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังก็ต้องโหลดแอปเป๋าตังมาเพื่อทำยืนยันตัวตนให้สำเร็จเท่านั้นเอง ก็จะใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้นะคะ มีหลายคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เพราะด้วยเหตุผลที่ว่าอาจจะกรอกเลขหลังบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ดูให้ดีๆนะคะ 2 ตัวแรกเป็นอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้น นอกนั้นเป็นตัวเลขนะ ใจเย็นๆ ดูดีๆค่ะ แล้วก็รอวันที่ 15 มีนาคมนี้ ลงทะเบียนวันไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เกินวันที่ 7 มีนาคมนี้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะลงทะเบียนวันนี้วันแรก หรือวันสุดท้ายก็มีค่าเท่ากัน เพราะจะต้องรอวันที่ 15 มีนาคม จึงจะสามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ได้ สำหรับผู้ที่มีปัญหาในการลงทะเบียนแล้ว ระบบขึ้นฟ้องว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ เพราะว่าเราอาจจะกรอกบางอย่างไม่ถูกต้องเอาไว้ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆกันละกันนะ โดยเฉพาะเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าหากว่าสงสัยในคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์หรือว่ามีข้อเสนอแนะโครงการนี้ก็ติดต่อไปที่สายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เตรียมบัตรประชาชนหรือเลขบัตรประชาชนก่อนโทรด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียน หรือการเข้าใช้งานแอปเป๋าตังก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์นี้ค่ะ 02 15 ตัว 22 ตัวนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ